คือเล่นกับ PFC อย่างนี้ก็แพ้ตลอดสิจ้าเล่นกรรมการก็อยู่ฝั่งกับ <laughs> กรรมการก็อยู่กับฝั่งอีกฝั่งหนึ่งพวกเราก็แพ้ตลอดพวกเราเป็น FC อ่ะแพ้ตลอดแหละให้เขาไปเหอะเงินน่ะมีเท่าไหร่ขายบ้านขายรถให้เขาไปเลย พวกเรา ไม่ต้องกินนุกปายต้องได้ดี ลูกผัวอยู่บ้านจะกินขี้ก็ช่างมัน คือแบบ คุณเล่นอย่างนี้กรรมการก็แบบว่าลำเอียงจ้า แล้วก็มีความภูมิใจกับเพื่อนด้วยอะไรก่อนอย่างนี้ก็แพ้ทั้งปีแล้วจากพวกเราเป็น FC อ่ะ ทุกคนดูความน่ารักของ น้องทั้งสองคนน่ารักมากไม่รู้จะพูดยังไงคนโก้นางก็ดีด ดีดจริงๆ ไม่รู้เอาแรงมาจากไหน
2 อยู่
อยู่ที่เรียนรู้ อยู่ที่ยอมรับมัน เติมความคิดสติเราให้ทัน อยู่กับสิ่งที่มีไม่ใช่สิ่งที่ฝัน
โอเคครับ เดี๋ยวครับ มันขึ้นต้นอย่างนี้จริงๆเหรอ โอเค
โอ้โหขนาดไม่ทันได้ตั้งตัวนะครับเนี่ย
ไอ้ป๊อปไปแม่ อยู่ที่พี่ป๊อปด้วยนะครับว่าเขาจะเอาไม้ให้เร็วหรือช้า1 2 3 4 5 6
3 4 7
7
8
8 9 10 เสีย 200เสีย200เสีย200ครับ
บอก
โอ้ยฟัง
5
อยู่นอกสายตา
6
ของเธอตั้งไกล ฉันนั้นก็ทำได้แค่มองจากตรง
โอเคครับ กูเสียดายนี่บ่ได้เงินกี่เรานี่ไหม ได้เงินกับคนที่เขาเรียบร้อยเรียบร้อยนี่ไหมจะไม่ได้เงินกับกี่เรายกมือขึ้นมาครับใครมีคำในใจยกมือขึ้นเอาคำยากๆนะฮะคำว่า โอ้ยโสดเขาโสดอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โสด
เอายากคนนั้นแน่
แล้วมันไม่ปรึกษาผมเลยนะครับเมื่อกี้
เรามันปราดเปรื่องอยู่แล้วเพื่อนรัก เอาคำใหม่แม่ เอาคำใหม่ เอาจะไปบอกเขายัง บอกไปมันเอาคำที่ยากๆกับมันแน่มันก็ลองพี่เจ้าของมันก็ได้แล้ว
เอาเดี๋ยวจะกินเงิน โสดจริงหรือเปล่า
อย่าเพิ่ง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 
โสดฉันโสดนะตอนนี้ ผมไปแล้ว2 เพลง
อย่ารังแกคนแก่
มี ฮะ
ผมให้เวลาแม่คิดก่อนเดี๋ยวแม่คนสุดท้าย คำว่าอะไรครับ เพียง1 2 3 4
เพียงกระซิบบอกเธอให้เข้าใจ อาจจะรักหรือเธอจะรัก บอกกันไปเลยไหม
โอเคครับ พี่ป๊อปเดินช้าก็นับเร็วนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เสีย200ครับร้องไม่ได้ครับ
คนไหนคนไหน เฮ้ย ยอมมอบตัวป่ะ
อ้าว
โอ้ ขอบสบายแล้วกู
เจ้า อยากเล่นแต่ว่าเสียเงินถ่าคืออย่างนี้อ้าวเดินมาหาแม่ออเลยคนสุดท้ายนี่ คำว่าอะไรครับแม่ครับ
ไป
ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เสียเงินครับ
ไป อะไร
เสียเงินครับ1 2 3
ไปลงนรกซะเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ
4
ไป จ่ายเงินมาเดี๋ยวนี้200
ไปเป็นแฟนกันตั้งแต่เมื่อไหร่ เอาเวลาไหนเอาไปจีบกัน เพราะรักกันไม่สนุกเพราะรักกันไม่ตลอด
ร้องผิดครับ
ดูครับ
เอ้าก็ขึ้นต้นไงขึ้นต้นถูก
ร้องผิดเสีย500ครับ
ลงมาเอาเอง
กติกาเขาสารกันตั้งแต่แรกแล้วครับ
ลงมาเอาเอง
ร้องผิดเสีย 500 แหม
QR code สแกนจ่าย
อาโค้ดความ
QR code สแกนจ่าย
ถือว่าผ่าน ถือว่าผ่านถือว่าผ่าน อ่ะคนสุดท้ายคนสุดท้าย ยกมือขึ้นมาครับเอาขอคำยากๆเลยนะ คำว่าอะไรฮะ ที่1 2 3 4 5 6
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ พี่นี้มีบุญคุณ
7 ที่ 8 9 10เสียเงินครับเดินไปจ่ายเงินเขาครับไปจ่ายเงินเขา200ครับ200ฮะ เขาเอาที่มึงจะมาที่นี้มีบุญถึงจังไร
พี่เป็น
เสียเงินให้เขาแล้วรีบเดินกลับมาครับ
มาตายข้ามงานเลยเนี่ย โอ้ยเสียเงินจนได้ ขอให้มีความสุขมากนะมากๆนะครับพี่
ใครเอาอีกแถมอีกคนหนึ่งคนสุดท้ายครับคำว่าอะไรฮะ
มันคิดออกแล้ว
คำว่าฟังคำนะครับฟังคุณไปครับคำว่าอะไรนะฮะ งึด1 2 3 4 5 6 7
เงืด เงืดใจจริงๆเงืด
8
เงืด
9เสียเงิน200ครับ
เงืดแท้มันมีอยู่เตี้ยเพลงนี้นะ
เสียเงิน200 ครับ
ไอ้ที่